สวัสดีครับกันหานามาก่อน สวัสดีครับเอาเฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆเร็วๆฝนสิตกเฮ็ดงามๆก่อนหานามา หานามาหาแม่ สวัสดีครับเฮ็ดหยังอ่ะสิไปใส่ ไปเอาดอกกล้วยครับ
ไปเก็บหมู
ไปเอาดอกกล้วยมาหมกกบครับ
เอาไปเอาดอกกล้วยมาหมูกบที่จับ
กินหมกกบนะครับ
หมูกบ
พาชมสวนจ้า เนี่ยจ้าบรรยากาศสวนบักม่วง
เอาพวก
ไปได้แนวย่างครับแล่น
ไป
ได้แนวแล่นเลย นี่ปลากล้วยที่ไก่ปลูกไม้มือนั่นนะจ้าปลูกกับยายกับไอ้กิบเนี่ย ปลากล้วยประมาณร้อยต้นเนี่ยจ้า สวนมะขามหวานนี่ก็ทางขึ้นไปที่พี่น้องเห็นหนทางขึ้นไปแล้วก็บ้านจ้าขึ้นไปหาบ้านนี่ก็สวนก็ ติดลงมานี่ก็เป็นสวนเบิดเลย พูนกกมะขามหวานอันกกอันเว้าพี่พี่น้องกกผักหวานจ้านั่นนะกกผักหวานเห็นบ่นั่นนะ อันนี้ก็กกลำไยกกลำไย ลำไย
ก็ไม่ได้
มะม่วงแก้วขมิ้น
นั่น
แก้วขมิ้นเด้นี่จ้าพี่น้องนี่แก้วขมิ้นจ้า แก้วขมิ้น ไอ้ก็ฟ้าลั่นก็เหลือเป็นบางส่วน ไอเดี๋ยวเนี่ยมาทางพี่ลูก เดี๋ยวเนี่ยย่างออกมาพี่ลูก นี่ย่างมาขึ้นนี่ อันนี้แซมมาแซม อยากมาน้ำแม่จ้าพี่น้อง อยากมาเอาดอกกล้วยกับแม่ เดี๋ยวเนี่ย ช่วงนี้ก็บัก บวงเริ่มจะเบิดก็ใกล้จะเบิดฤดูกาลโอ้ยน้ำท่วมบอนจ้า ป้าบอนนี่จ้าพี่น้องน้ำท่วมป้าบอน กระดอกกล้วย สวนนี่จ้าดอกกล้วยแต่ว่ามันท่านได้ออกมาก็ไปเอาอันที่มันสุดสุดหมากแล้ว พี่น้องนี่ป้าพักบุ้ง ป้าพักบุ้งที่ไกลมาเก็บ เนี่ยจ้าป้าพักบุ้งที่ไกลมาเก็บ มาแม่ลูกย่างเร็ว บรรยากาศฝนจะมาแล้วจ้ามือนี่ฝนจะตกแล้ว
ใจตัวนาตาน้ำ ใจอู อู
อูนอน มามาบกัดดอกบกัดดอกมา เดี๋ยวเนี่ยว่าจักรจันทร์มันกัดหลอกขับจักรจันทร์นะจ้ะพี่น้อง สาอีกฝั่งหนึ่งจ้า จักรจันทร์พี่น้องจักรจันทร์เดี๋ยวนี้เอาย่างเร็วลูก บักแซม พารอเมืองสวนน้ำจ้าเข้าเจ้าเริ่มแต่งกิ่งบักม่วงใหม่แล้วจ้าพี่น้อง บักม่วงเก่าออกก็เริ่มเฮ็ดใหม่แล้วจ้า แต่งกิ่งลาดสารใส่ปุ๋ยใหม่แล้วจ้าพี่น้อง เริ่มสิเฮ็ดเป็นอันบักม่วงนอกฤดูอีกเที่ยนึงแล้วนี่จ้าเห็นบ่ เข้าเจ้าแต่งกิ่งเบิดแล้วได้นี่จ้า ตัดแต่งกิ่งเบิดแล้วทำความสะอาดเฮ็ดใหม่เป็นนอกฤดูอีกจ้าพี่น้อง ดอกกล้วยจ้า ตัดกันนะจ้าพี่น้อง ดอกกล้วยหนึ่งจ้าพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง เจ้าจังใดละจ้ามันก็สูงถ้าไกลคือบ่ได้เอาเกี่ยวมาเนาะบัดนี้ อันนี้ตองจ้าจะเราเอาตองอัน ไปอันนี้ละจ้า ไปห่อหมก
พี่น้องดอก
ตัดตองกล้วยครับพี่มาทางผีพี่น้องสิเห็น ไปเฮ็ดทางพุ่นมาพี่มาพับเอาไปตอง ไปมกมกมกกบครับ
พี่น้องกักกัน
พี่มาทางผีใจสิเห็นยังวะ
กักกัน พี่น้องกักกัน พี่น้อง กักกันเย่ พี่น้องกักกัน มันมัน ก็เกี่ยว ก็ แต่ แล้วก็แม่เว้ย ยายจะแต่งมันจะเสียปลา
หาดอกกล้วยต่อจ้าพี่น้อง บอกพี่น้องเมืองดู
นี่
เนี่ยจักรจันทร์ก็เสียผ้า แต่เนี่ยว่าจักรจันทร์จับอยู่เสียผ้าจ้า <laughs> เมืองเร็วเมืองเร็ว เมืองเอาไม่เหนียวนะครับ พออีกแล้วจ้าดอกนึงเอาดอกนี่ละดอกมหามันสูงโพดเอาไปได้เนาะจ้าเนาะ ไกลไปเดี๋ยวเกี่ยวมา ตัดกันจ้า หาอันดอกกล้วยมากกับว่าพอหน่อไม้จ้า หน่อไม้ค่ะกำลังขึ้นเนาะเต็มนี่จ้าพี่น้อง หน่อหนึ่งดีอยู่ทางใน ไกลไปเดี๋ยวเสียมาเอามีด เอาหน่อไม้กันนะจ้า อย่างนี้อยู่ใต้ดินเลย นอนั่งดิน ขาวงามงามเนาะจ้า โอ้ย หัวตักหัวขวมไปแล้วแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องในน้องไม้น้ำจ้า นี่ ครับผม ครับผม ผู้ใดไหนนายยืนอยู่นั่นวะ
ใจองแดงมัน
นอหนึ่งมาพออีกแล้วจ้า นอใหญ่นี่นอใหญ่ สับกันได้จ้า
ได้ไปใจเจอไม่ได้อะ ไปใจเจอไม่ได้ไหม
ไม่ได้เอาเสียมมา โอ๊ย อ้าวพี่ลม
ยังหัวหาร
ปลาไผ่จ้าปลาไผ่ ก็เริ่มจะได้เก็บมาเอ็น เก็บผลผลิตที่ปลูกไว้แล้วละจ้าเก็บหมากเก็บผลแล้วละจ้า เก็บนอแล้วละจ้า นี่ละจ้าก็มีอยู่สวนผุนกับปลากล้วยแน่ หาดอก กระปานละจ้า
กระบาในตา
สวัสดีจ้า
อุปตูนั่นเยมาตูดา
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
อุปตูนั่นนาตูใจ
มัดอยู่หันละเอาเอาบอกพี่น้องนะสิกลับบ้านแล้วครับ
มาดูนั่น
เร็วๆบอกพี่น้องสิกลับบ้านแล้วครับ
ตานานเด
กลับบ้านแล้วเด้อครับเด้อฝนสิตกครับปะ
ตะบัน
พี่น้อง
คนที่ตกตับ
หูแง่หูแง่ ไป กลับบ้านจ้าย่างขึ้นเมียย่างกลับบ้านกันจ้านี่ทาง
นู่นแหละ
นี่ก็สวนละจ้าให้หน้า บ่คือทางอื่นเพิ่นเนาะมันในแห้งแล้ง